มา เขา ข้าว ไข่ดาวสองฟองผมนี่ ไข่ดาวสามฟองเลยนะแดงๆนะไข่เป็ดด้วยนะ ไข่เป็ดด้วยนะบอกเลยไข่เป็ด ไข่เป็ดแล้วก็ไข่เป็ด เนี่ยนะดูนะ ลงไปเลยนะครับ นี่โอ้โหเนี่ยดู ดูดูนะดูนะ จะทำแบบกรอบนอกเยิ้มในเลยนะ นะดูนะ ไข่ดาวเป็ดนะเออ นี่ข้าวอยู่นี่ละข้าวอยู่นี่ละ อ่าไข่ดาวเป็ดนะครับ ผมให้สามฟองเลยนะ เออ กรอบนอกเยิ้มใน นี่ ตาอ้วนทอดให้ดูเลย นี่ครับ ขายเจ็ดสิบใช่ไหม นี่ดูเลยไข่ดาวเป็ดอร่อยอร่อย นี่ขายเจ็ดสิบใช่ไหม นี่ ดูเลย นี่ ทอดกลางแดดได้เห็นเลยครับ ร้อนๆเลย ขายเจ็ดสิบใช่ไหม นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับมาเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะ ปิดแก๊สก่อนนี่ครับ นี่ดูนะ โอ้ยกรอบนอกเยิ้มในนะครับ อ่าสะเด็ดน้ำมันก่อนนี่ครับนี่ นี่ครับเขาขายเจ็ดสิบใช่ไหมผมสามฟองเลยนะนี่ นี่เออ ดูเอาเองดูเอาเอง นี่นี่ นี่นะ นี่โอ้โหนี่ อือหือนี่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  นี่ดูนี่ดูนะอันเดียวนะอันเดียวอันนี้อันเดียวก่อนนะ นี่นี่ กรอบนอกเยิ้มในนะครับนี่ อือหือนี่นี่นี่ นี่ครับ เขาขายกันเจ็ดสิบใช่ไหม นี่ นี่ครับ เหยาะซอสไปหน่อยครับเหยาะซอสนี่ นี่ขายกันเจ็ดสิบใช่ไหม เหยาะซอสไปหน่อยนี่ โอ้โหแล้วก็จ้วงนะนี่ จ้วงนะจ้วง นี่ครับหือ นี่ครับเจ็ดสิบ หือ สุดจริงๆเนี่ย ขายเจ็ดสิบใช่ไหม ผมรู้ไหมผมขายเท่าไหร่ ผมขายสามร้อยครับ ตากแดด ทอดไข่ร้อนมากไหนจะซื้อแก๊สอีกซื้อน้ำมันอีกเนี่ย ซื้อซอสอีก ซื้อหมดเลยเอาสามร้อยครับจานนี้ใครกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินครับแต่ผมจะกินนะ นี่ จานนี้สามร้อยนะครับ เขาขายเจ็ดสิบสามร้อยแล้วกัน นี่ครับ อืม ถ้าให้ถูกซื้อทำเองโอเคครับผม